ตัวนี้รับประกัน 2 ปีครับ คือ ฟูสึ ยี่ห้อฟูสึ Root Blower ครับเป็น blower ที่ให้แรงดันสม่ำเสมอและ flow rate สม่ำเสมอครับ ใช้ในอุตสาหกรรม เช่น โรงงานน้ำแข็งนะครับบ่อบำบัดน้ำเสีย โรงงานแป้ง นะครับอายุงานของมันเนี่ยนานกว่า 10 ปี ถ้าดูแลดีๆนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยมีช่างผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาในการสเปคเลือกไซส์นะครับ พร้อมกับทีมติดตั้งหน้างานให้ blower ชนิดนี้ข้อดีของมันคือ Air Flow และ Pressure ที่สม่ำเสมออย่างที่บอกไปนะครับ ดูแลรักษาง่าย ลมที่ออกมาเนี่ยสม่ำเสมอ สามารถทำงานต่อเนื่องได้ 24 ชั่วโมง นะครับ แต่ควรพักบ้างก็ดีนะครับ ฟูสึ Root Blower ครับ ใช้งานใช้ลืม ลูกค้ารับประกันครับ 20 ปีหายไปเลยครับ <laughs> กว่าจะกลับมาอีกที 20 ปีครับ คุ้มค่ามาก ๆ อันนี้ลูกค้าตอนซื้อไปเพิ่งแต่งงาน กลับมาอีกทีลูกบวชพอดีครับ <laughs> คิดว่าครั้งหน้ากลับมาคงจะ มีทายาทอีกรุ่นหนึ่งแล้ว